สวัสดีครับ ผมอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ มางาน Fun Food Festival ครับที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 นะครับ ในงานนะครับพบกับของกินของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับขนมหม้อแกงนะครับ แล้วก็ขนมต่างๆนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่งาน Fun Food Festival ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ สำหรับของกินของอร่อยนะครับ ก็จะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชูชินะครับ อันนี้ก็เป็นชูชินะครับ เยอะมากเลยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มต่างๆก็มีนะครับ ของกินนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ลานน้ำพุนะครับ ด้านนอกของเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นจอนะครับ แล้วก็มีพวกสตรอเบอรี่นะครับ เป็นผลไม้ต่างๆนะครับ ก็มีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังนะครับ มีหน้าหลากหลายเลยครับ อร่อยมากๆนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆที่อยู่แถวจันทบุรีหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ งานมีนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับ 2568 นะครับ งานนี้นะครับของกินของอร่อยนะครับ อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ มาชิมกันครับ ของอร่อยเยอะจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้ก็มีสตรอเบอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีในส่วนของกุ้งเผาด้วยนะครับ กุ้งเผานะครับ แล้วก็มีในส่วนของโรตีสายไหมนะครับ ทำกันสดๆที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลเลยนะครับ พาลูกพาหลานนะครับ มาหาของกินของอร่อยทานกันนะครับ มีในส่วนของเกาลัดด้วยนะครับ งานนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับ ของกินของอร่อยเต็มลานน้ำพุของหน้าห้างเซ็นทรัลจันทบุรีเลยนะครับ งานมีนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 นะครับ เชิญเลยครับ เชิญมาเที่ยวกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ทุกค่ำคืนนะครับก็จะมีดนตรีสดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมานั่งฟังนั่งชิลๆฟังเพลงกันได้นะครับ ที่บริเวณตรงหน้าลานน้ำพุนะครับ มีดนตรีสดทุกค่ำคืนนะครับ